ชื่อนี้ศรีบุญเรืองเมืองคนดีที่น่าอยู่บอกต่อพ่อได้รู้จากทวดปู่สู่ลูกหลาน
ชื่อเก่าโนนสูงเปลือยบอกกล่าวไว้ในตำนานตอนนี้ที่เรียกขานเมืองคนดีศรีบุญเรือง
คือบ้านคนมักมวนไผกะล้วนน้ำใจดีรักสามัคคีร่วมใจกันสร้างบ้านแปลงเมืองทุกปีมีงานใหญ่บุญบั้งไฟจนเหลือเรื่องมวนกันนั้นทั้งเมืองศรีบุญเรืองเด้อบ้านเฮาศรีบุญเรืองบ้านของ เฮา
เมืองรอยยิ้มเมืองน้ำใจมิตรไมตรี เมืองของดีพไหมสินมีกระติบเขา
ปู่ย่าตาทวดเพิ่นสร้างไว้ให้กับเฮาสิบหกกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดคำบอกเล่า
ประกาศเป็นจริงจากทางการตำนานกล่าว
พอหนึ่งมีคอสองห้าหนึ่งสองเด้อบ้านเฮา
ยกจากกิ่งเก่าขึ้นโดดเด่นเป็นอำเภอศรีบุญเรืองศรีบุญเรืองศรีบุญเรืองเจริญรุ่งหุ่งเฮืองเป็นเมืองงามแล้วละเด้อ
มีผู้ชื่อตาแสงเฝ้าเบิ่งแยงมาตลอดลำน้ำพองคืออ้อมกอดไหลอบอุ้มชุ่มเสมอ
น้ำห้วยน้ำโม ไหลเลี้ยงหล่อบ่เหือดเด้อ
ปูปลานาเข้าบ้านของเฮาสมบูรณ์เด้อ
มาเด้อมาเด้อหมู่เฮาคนดีศรีบุญเรืองมาเด้อมาเด้อหมู่เฮาคนดีศรีบุญเรืองมาสร้างบ้านแปลงเมืองให้หุ่งเฮืองนำกันเด้อ เมืองรอยยิ้มเมืองน้ำใจมิตรไมตรี เมืองของดีผ้าไหมสินมีกระติบเขา
ปู่ย่าตาทวดเพิ่นสร้างไว้ให้กับเฮาสิบหกกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดคำบอกเล่า
ประกาศเป็นกิ่งจากทางการตำนานกล่าว
พอหนึ่งมีคอสองห้าหนึ่งสองดะบ้านเฮา
ยกจากกิ่งเก่าขึ้นโดดเด่นเป็นอำเภอ ศรีบุญเรืองศรีบุญเรืองศรีบุญเรืองเจริญรุ่งหุ่งเฮืองเป็นเมืองงามแล้วละเด้อ
ในฐานะผมเป็นคน อำเภอศรีบุญเรืองตั้งแต่เกิดครับ ผมเกิดอยู่ตำบลโนนสะอาดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ บัดนี้ก็มีกระจิตกระใจอยากสร้างสรรค์ผลงานไว้ประดับให้ลูกหลานได้จดได้จื่อได้จำต่อไป ในเพลงศรีบุญเรืองเมืองคนดีนี่ครับ อืม ก็ อยากให้ทุกท่าน บ่ว่าสิอยู่ศรีบุญเรืองหรือสิอยู่ไสก็ช่างอยากให้เป็นคนดี โดยเฉพาะ คนศรีบุญเรืองนี่อยากให้เป็นคนดีสมกับที่ชื่อเพลง ศรีบุญเรืองเมืองคนดี กับคำขวัญของศรีบุญเรืองนี่ศรีบุญเรืองเมืองคนดีประเพณีบุญบั้งไฟก้องข้าวใหญ่ไทยอีสาน เด่นตะการถ้ำผาสวรรค์มหัศจรรย์ผาสามยอดอ้อมกอดลำน้ำพองทุ่งสีทองข้าวมะลิหอมนี่ครับคำขวัญนี่เนาะ อืม ก็อยากให้คนบ้านเฮา ฟังแล้ว ก็ มีความสุข ความสบายใจ สดชื่นในเพลงนี้แล้วก็ ให้เป็นคนดีสมชื่อ คนอำเภอศรีบุญเรืองครับผมเนาะฝากไว้ครับผมเนาะบ่อยากให้มียาเสพติดบ่อยากให้มีความรุนแรงในอำเภอบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะครูกิ๊กการที่พาที่บำลาบนะคะ หรือทุกคนสิรู้จักในนามครูกิ๊กดวลเพลงชิงทุนนะคะแชมป์เจ็ดสมัยนะคะ ในฐานะที่นะคะกิ๊กได้ ได้รับเกียรติให้มาร้องเพลงประจำอำเภอศรีบุญเรืองของเฮานะคะกิ๊กก็อยากจะ ให้บทเพลงนี้นะคะเป็นสื่อนะคะที่เฮ็ดให้ชาวอำเภอศรีบุญเรืองของพวกเฮานะคะฮักกันแพงกันนะคะอยากให้บทเพลงประจำอำเภอศรีบุญเรืองของเฮาเป็นสื่อกลางนะคะให้พี่น้องชาวอำเภอศรีบุญเรืองเฮาให้ฮักกันแพงกันให้สมกับชื่อบทเพลงนะคะศรีบุญเรืองเมืองคนดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมวีระชัยน้อยดาวเหนือครับ เป็นลูกเป็นหลานของชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะครับกา ได้มาเป็นตัวแทนนะครับของชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะครับได้มาร้องเพลง ศรีบุญเรืองเมืองคนดีนะครับที่อาจารย์สุดโก้ได้แต่งขึ้นนะครับก็ดีใจหลายนะครับผมที่ได้มีส่วนร่วมนะครับก็ อยากให้ลูกให้หลานนะครับสืบทอดๆกันไปนะครับเพื่อมีโอกาสได้มาจุดนี้นะครับผมก็อยากให้คนศรีบุญเรืองเฮานะครับฮักกันแพงกันนะครับมีหยังก็ซอยเหลือเกื้อกูลกันนะครับในทางที่ดีนะครับมีหยังก็บอกกันนะครับผมครับขอบคุณครับ